สวัสดี คุณ กล้าพอจะฟังเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังไหม เรื่องราวนี้มันฝังอยู่ในความทรงจำของผม เหมือนเงาที่คอยตามหลอกหลอนไม่ยอมจากไป มันเริ่มต้นที่ห้องทดลองเก่า ห้องที่เคยเป็นสถานที่แห่งความหวัง แต่กลับกลายเป็นสถานที่แห่งความตาย คุณคงเคยได้ยินเรื่องเล่าของผีในตำนาน ผีที่สิงสถิตอยู่ตามสถานที่ต่างๆ แต่สิ่งที่ผมจะเล่ามันแตกต่าง มันคือการรวมกันของสองโลก โลกแห่งอดีตชาติ และความเฮี้ยนในตำนาน ห้องทดลองนั้นมันเคยเป็นของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง เขาพยายามที่จะค้นหาความลับของชีวิต ความลับของการเกิดใหม่ แต่ความทะเยอทะยานของเขามันมากเกินไป เขาเริ่มทำการทดลองที่ผิดศีลธรรม ทดลองกับมนุษย์ และหนึ่งในนั้นคือหญิงสาวจากอดีตชาติ หญิงสาวที่ถูกทรมานจนลมหายใจสุดท้าย วิญญาณของเธอมันไม่ไปไหน มันยังคงวนเวียนอยู่ในห้องทดลองนั้น ด้วยความแค้นที่ฝังลึก และมันก็ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดา มันคือผีเฮี้ยนในตำนานที่สามารถควบคุมจิตใจ และร่างกายของผู้ที่เข้ามาในห้องทดลองได้ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ผมเคยเห็น ผมเคยสัมผัส ผมเคยถูกมันควบคุม มันจ้องมองผมด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า และกระซิบข้างหูผมว่า ความตายคือการเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกถึงอะไรแปลกๆ รอบตัวบ้างไหม บางทีวิญญาณร้ายตนนั้นอาจจะกำลังจ้องมองคุณอยู่ได้ก็ได้ ใครจะรู้ บางทีคุณอาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปของมัน แล้วคุณจะทำอย่างไร เมื่อความตายมาเคาะประตูบ้านของคุณ